สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ก็กลับมาผมมาพบกับผมวัดพระสวยกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะได้พอมีเวลามาเจอกันบ่อยขึ้นนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามารับชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆนี่ครับองค์แรกนี่ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับพี่ๆ นี่ครับ นานๆมาทีกล้องไม่ซูมซะแล้วนี่นี่ครับสวย ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อเพี้ยนนี่ถือว่าถือว่าหล่อได้สวยมากๆเลยนะครับเส้นสาย คมชัด ทุกส่วนเลยนะครับมีโค้ดตอกด้านล่างนะครับวอถอ นี่ครับอยู่ในซองเดิมๆเลยครับพี่ๆ ท้าวเวสสุวรรณนี่ผมเอาสามร้อยนะครับ นี่ครับซองเดิมเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีครับ ครับผมเอาแค่สามร้อยนะครับปกติองค์คนก่อนผมได้มาน่าจะเป็นสี่ร้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ องค์ต่อไปเป็นพระกิ่งครับพี่ๆ นี่ครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีหนึ่งศูนย์นะครับเนื้อปากก้า นี่ครับแต่ว่าสภาพใช้มาหน่อยนะครับปีหนึ่งศูนย์ ก้นเป็นวงเดือนแบบนี้ครับ ลองส่องทำไมกล้องไม่ค่อยซูม นี่นะครับอุดกิ่ง ก้น เป็นวงเดือนแบบนี้ครับ นี่ครับ สภาพใช้นะครับแต่ว่าหน้าตายังสวยอยู่เลยเห็นไหมครับ ปีหนึ่งศูนย์ สองพันห้าร้อยสิบนะครับเนื้ออัปปาก้า กิ่งยังดังนะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับ กิ่งหลวงพ่อโสธรปีหนึ่งศูนย์ผมเอาห้าร้อยครับพี่ๆนี่ครับสวยน่ารักเลย พระปีลึกนะครับไม่แพง ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อแพรครับ นี่เป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับดอกสั้นนี่ครับประมาณ เทียบมือผมนะครับ นี่ครับ เป็นตะกรุดรุ่นแรกอ่ารุ่นสองอันนี้เป็นรุ่นสองนะครับรุ่นแรกจะเป็นด้ายสีเขียวนะครับพี่ๆเขียวขี้ม้าอันนี้เป็นรุ่นสองเนื้อตะกั่วนะครับหนักบึกๆเลยครับ นี่ครับ ดอกนี้เอาห้าร้อยนะครับดอกเล็ก นี่ครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ ตะกรุดโทนรุ่นสอง ดอกเล็กนะครับเอาห้าร้อยบาท ต่อไปก็เป็น สมเด็จ หลังรูปเหมือนปีศูนย์เก้านะครับองค์นี้สวยมากๆเลยนะครับดูเนื้อ เนื้อขึ้นผดเลยนะครับนี่ครับ นี่ ศูนย์เก้าหลวงพ่อแพรหลังรูปเหมือนปีศูนย์เก้าเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะครับพี่ๆเนี่ยองค์นี้เนื้อสวยมากเลย นี่ครับ นี่ครับ เนื้อเป็นผุดๆแบบนี้ เหมือนสมเด็จรองพิมพ์แล้วก็พวกแพรพันแพรสองพันเลยนะครับแบบนี้นี่ครับ พระดูง่ายแบบสวยคลาสสิกครับ นี่ครับรอยรอยเลื่อมกรอบทองมานะครับนี่ครับมีรอยคาบเทียนนี่ครับพี่ๆเห็นไหมครับ มีรอยเทียนติดอยู่เลยครับเนี่ย นี่ครับ เจ้าของเดิมน่าจะเลื่อมทองมานะครับนี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยครับพี่ๆ สมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับปีศูนย์เก้า ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์นี้เป็น สมเด็จพิมพ์คะแนน วัดปราสาทนะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หก นี่ครับสภาพก็ใช้ใช้มาหน่อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับเมื่อก่อนผมจะได้มาบ่อยมากเลยนะครับสมเด็จวัดปราสาท เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเจอนะครับเพิ่งออกครั้งแรกก็ได้มานิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ถือว่าถือว่ายังสวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้ นี่ครับ ปีศูนย์หกสมเด็จ พระวัดปราสาทชุดปีศูนย์หกนี่ถือว่าเป็นพระพิธีใหญ่นะครับ มีเนื้อขาวนี่จะมีส่วนผสมของ สมเด็จวัดบางขุนพรหมด้วยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อสวยๆเลยครับ นี่นะครับค่อยๆดูไปนะครับ ครับองค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับเบาๆพิมพ์คะแนนนี่ครับ ปีศูนย์หก ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นเม็ดแตงปีสองสอง เป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ นี่ เม็ดแตงปีสองสองห้าชาย สวยคมกิ๊บเลยครับองค์นี้นิกเกิลขาวๆเลย นี่ครับ ไฟผมไม่เข้าที่แล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ สวยเลยนะครับ จมูกไม่มีโดนเลย เอ๊ะไฟนานๆมาที นี่นะครับอย่างนี้น่าจะดูง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจัดไฟใหม่หน่อยนะครับ นี่อย่างนี้จะดูง่ายกว่ากล้องนะครับนี่ครับสวยเลยครับ นี่นะครับ องค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับ พิมพ์นิยมห้าชายเม็ดแตงปีสองสองนี่ครับ สวยน่ารักมากเลย เอาห้าร้อย อีกองค์ก็เป็นปีสองสองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์สามชาย นี่ครับ องค์นี้เอาสามร้อยนะครับ เม็ดแตงปีสองสอง องค์นี้เอาสามร้อยครับ อีกองค์ก็เป็นกีบบัวรอสอสองร้อยนะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่สภาพใช้มาเหมือนกันนะครับ หน้าแก่นี่จะมีพิมพ์เป็นจะเป็นจะเป็นมีสองพิมพ์นะครับ มีหน้านี้แล้วก็หน้าแก่กันนี้อีกนะครับจะมีเส้นสาย ที่หน้าหลวงปู่เต็มเลยครับอันนี้อันนี้อันนี้แก่ธรรมดานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพิมพ์หายากครับพี่ๆนี่ครับ สภาพใช้มานิดนะครับแต่ก็ยังสวยน่ารักนี่ครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ ขอค่าส่งผมสักห้าสิบบาท นี่ครับ พระยังสวยน่ารักนะครับรศสองร้อยนี่สร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ อันนี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับนี่เจ้าของกัดเข็มกัดไว้แบบนี้นะครับสามองค์พระชัยหลังช้างครับ เป็น สร้าง ในหลวง ครบห้ารอบนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับครบห้ารอบ เหรียญพระชัยหลังช้างนี่ก็เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ เกจิอาจารย์ปลุกเสกเยอะ พิธีใหญ่จริงๆครับนี่ครับ ผม เอาสามองค์เลยนะครับยกทีเดียวเลยนะครับผมเอาหกร้อยห้าสิบครับ สวยๆเลยนะครับปกติผมแยกองค์นี้องค์ละสามร้อยนะครับ นี่ ยกรวมไปเลยนะครับขอหกร้อยห้าสิบ ครับพี่ๆเนี่ยครับ อีกองค์อ๋อมีหลวงพ่อแพรอีกองค์นี่ครับองค์นี้เหรียญสวยมากๆเลยนะครับเป็นเหรียญโภคทรัพย์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ นี่ครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนี่สวยกิ๊บเลย นี่ครับ มีเหมือนกาวติดด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับ เหรียญโภคทรัพย์ปีหนึ่งแปดนะครับ หลวงพ่อแพรกระไหลทององค์นี้เอาห้าร้อยครับพี่ๆนี่ครับสวยจริงนะครับ นี่ครับ สวยจริงเลยครับ กระไหลไม่มีลอกเลยนะครับเอาห้าร้อยครับพี่ๆ ครับ ต่อไปเป็น องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นรุ่นปืนแตกครับพี่ๆเนี่ยครับ แต่ว่าเป็นเศียรกลมเล็กนะครับองค์พระจะเล็กๆหน่อยนี่ครับ สร้างจากเนื้อพระโลหะเก่าเนื้อโลหะเก่านะครับ นี่ มีขี้ขี้เบ้ายังติดอยู่เลยนะครับนี่ครับ ขาวๆนี่นะครับขี้เบ้า นี่ เศียรกลมเล็กนะครับ หรือว่าเศียรกลมเล็กจมูกชมพู่นะครับที่เขาเรียกกันนะครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ของปืนแตกปืนแตกมีหลายพิมพ์นะครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้หย่อนสวยไปหน่อยผมเอาแค่ห้าร้อยนะครับ ต่อไปนี่ได้มาพร้อมกันเลยนะครับเป็นรุ่นฟ้าคำลนปีสามสี่นะครับอีกสามองค์ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูองค์แรกนะครับนี่ จะมีตัวอุที่สังกติแล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับ นี่ครับปีสามสี่ สภาพก็ไม่ค่อยสวยนะครับ สภาพหย่อนสวยหน่อยครับนี่ครับผมได้มา สามองค์นะครับพี่ๆนี่ครับ มีตอกโค้ดทุกองค์ครับพี่ๆเงินสามสี่ปีสามสี่ นี่นะครับ นี่มีสามองค์นะครับผมเอาองค์ละสี่ร้อยนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้องค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามนะครับถ้าใครจะปิดก็ปิด ฟ้าคำลนองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามนะครับ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนหมายเลขไว้ให้ หนึ่ง สอง สามองค์ละสี่ร้อยนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็ขอจบคลิป วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวมีโอกาสคงจะได้เจอกันอีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ